สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินข้าวกับนี่เลย หนังไก่ทอดนะคะ น้ำพริกหนังไก่ทอดแต่มิ้นว่ามันเหมือนหนังไก่ทอดปรุงรสมากกว่าค่ะ แล้วจริงๆมันเต็มกระปุกเลยนะ เมื่อวานลูกมิ้นกินข้าวหมดไป3จานค่ะ อร่อยจัด <laughs> มิ้นก็เลยเหลือถ่ายคลิปแค่นี้ นี่เป็นผงแต่ว่ามิ้นชอบกินหนังไก่ค่ะ นี่เลย มีใบมะกรูด กรอบมากแล้วได้เยอะมากได้เต็มถังอะ ได้เต็มอันนี้เลยเต็มกระปุกเลย กับข้าวไม่มีอะไรเลยนะ กินแบบง่ายจัดอะกินแบบง่ายมาก แล้วก็มี พริกน้ำปลาค่ะมีหอมแดงมีพริกสดชูรสน้ำปลาค่ะแค่นี้เลยมะนาว น้ำปลาก็คือแบบ <laughs> ดำจังเลย น้ำปลาคือเวลาเราไม่ค่อยได้อันนี้ใช้มันจะดำนะ ผักก็มีอย่างเดียว ชอบกินหอมแดงค่ะ ไม่ได้หั่น อันนี้เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มอีก กินจนเหลือแต่ผง ชอบกินหนังไก่ ไม่ค่อยชอบกินผงเท่าไหร่ พริกก็ไม่มีสีแดง พริกมะนาวอร่อยมาก เปรี้ยว หนังไก่ทอดแซ่บมาก ซื้อมาหลายอาทิตย์แล้วยังไม่หายกรอบเลย แล้วก็ไม่เหม็นหืนด้วย โอเค วันนี้ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วดูไมค์ <laughs> ไมค์ <laughs> ไม่แข็งแรงเลยอะ หนีบไว้คือเสื้อมันคอมันอ่อนไง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ